จังหวะต่อไปก็อยู่กับเราแล้วนะขอต้อนรับสองสาวน้องมาเซียมน้องกิ๊กสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บโอ้ไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลย
ใหญ่เลย
ใช่แล้ว
เออ
ค่ะ
สองสาว
เจอแต่หนุ่มๆ
New Country นะฮะ
คันทรีอ่าเป็นยังไงบ้างมาครั้งนี้พร้อมกับซิงเกิลใหม่เลย
ค่ะ
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
เอออ่ะพูดถึงความสำเร็จของซิงเกิลแรกของเราก่อนเป็นไง
เออ
อ่าซิงเกิลแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะจนถึงตอนนี้ก็
บ้าง
ยี่สิบ ล้านวิวแล้ว
ยังไงนะเพลงอะไรนะห้าสี่สามสอง
ว้าว
ติ่งค่ะอ่ะ
ติ่งค่ะติ่งค่ะ
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ต้องอะไรติดแค่ติดกัน
ให้ร้องเลย
เพลงอะไรนะห้าสี่สามสอง
ติ่งค่ะติ่งค่ะติ่งค่ะติ่ง
ติ่งค่ะติ่งค่ะติ่งค่ะติ่งติ่งค่ะติ่งค่ะติ่งค่ะติ่งติ่งค่ะติ่งค่ะติ่งค่ะ
ติ่งค่ะติ่ง ค่ะติ่งค่ะติ่ง
เออ
ติ่ง
ยี่สิบล้านวิว
ใช่
โอ้ยเยอะมากไม่แต่เพลงติดหูมันเพลินแล้วแบบคนก็โยกโยกเต้นเต้นไปด้วยได้นะฮะ
เร็วมากเออ อ่านะฮะแน่นอนเปิดมาด้วยความสดใสน่ารักแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมี cover เพลงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เป็น cover เพลงของหนุ่มๆแล้วก็พี่ๆในค่ายด้วย
เออ อ่าแต่ว่าตอนนี้มาเป็นซิงเกิลที่สองของเราแบบเต็มรูปแบบแล้ว
อืม
ใช่
ชื่อเพลงว่า
มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง
มีคนเสียใจแล้วหนึ่งค่ะ
โอ้ย
เนี่ยทำไมต้องแล้วหนึ่งด้วยเนาะมันเป็นแบบศัพท์วัยรุ่นมากเลยนะ
ใช่
แล้ว
มีคน
ค่ะ
หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะเออ
เสียใจแล้วหนึ่ง อันนี้หมายถึงใครหมายถึงคนคนอื่นหรือว่าหมายถึงเรา
อ๋ออันนี้ก็คือแทนความรู้สึกของคนที่รู้สึกน้อยใจเสียใจ
อ่า
อื
ค่ะ
ยังไงเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยแรงบันดาลใจของเพลงเพลงนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะคนเขียนเพลงเขาเล่าอะไรยังไง
ม เพลงเพลงนี้มันเหมือนต้องร้องให้เพื่อนปะเหมือนเราเราร้องให้ใคร
เหมือนเราร้องให้กับคนที่ทำให้เราเสียใจละกัน
เอ
อ๋อบอกเขาว่าเนี่ยมีคนเสียใจ
บอกเขาว่าเสียใจแล้ว
อ
แล้วหนึ่งคน
หนึ่ง
อ๋อฉัน
นะ
ใช่
นะอะไรเงี้ยไม่ส่วนใหญ่เป็น่
ค่ะใช
เออ
เพื่อนแบบนั่นมีคนเสียใจแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเพื่อนเยาะเย้ยอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไปเยาะเย้ยเพื่อน
feel อย่างนั้นไงเหมือนว่าผู้ชายเชิดใส่อ่ามีคนเสียใจแล้วหนึ่งคือเพื่อนฉันเอง
เออ
อันนี้
อะไรอย่างงี้อันนี้หมายถึงเรา
เนี่ย ใช่ถึงเรา
อาจจะมาถึงเราเองค่ะแต่ว่าใน
อ่า
เอ็ม วี ก็จะแบบว่าเป็น feel แบบมีเพื่อนๆมาปลอบเผลอๆจะเป็น feel ซ้ำเติมด้วยซ้
อ๋อ ซ้ำ
เออนั่นไงไม่ต่างกั
ำ
<laughs> เอ
น
ไม่ต่างกัน
อเป็นยังไงบ้างเนื้อเพลงเล่าเรื่องราวยังไงเอ่ย
ในตัวเนื้อเพลงนะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวประมาณแบบว่าเราโดนละเลยความแบบใส่ใจ
อ่า
ไม่แบบว่างก็ไม่โทรหาว่างไม่มาหา
เออ
อืม
ไม่ตอบ
เลย
เออ
แช
ใช่
ท
เออเออเออ
แชทก็ดองไว้ไม่ยอมตอบข้ามเป็นวันๆแล้วเราก็เลยน้อยใจเสียใจแล้วทีนี้ก็มโน
เออ
อื
มโน
ใช
มโน
ม่
ว่า
ว่าเขามีคนอื่น
อ๋อ
อ๋อคิดไปไกลมโนไปเองว่าแบบเขาหมดใจละ
มันก็คิดไปเองเนาะว่าทำไมมันเปลี่ยนไปอะไรขนาด
อะไรอย่างนี้
ใช
นี้แชทก็ห่นักขวาเหลือเกินใน
ค่ะ
feel นั้นไป
แล้วก็เป็น feel แบบอยากจะบอกเขาว่าเนี่ยที่ทำอยู่อ่ะมีคนเสียใจแล้วหนึ่งนะ
เออ อ๋อก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเพลงนี้
อ่า ใช่ค่ะ
มันมันเป็นเพลงเศร้าอกหักหรือเป็นเพลงอะไรยังไง
เออ โอ้ยังไงมาเป็นสไตล์ไหน
น้อยน้อย
มันเป็นเพลง feel แบบนอยๆค่ะ
น้อย
หน่อย
คือแบบว่า
อืม
หน่อย
ใจน้อยอะไรประมาณนี้
น้อยใจ
น้อยใจ
อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เศร้า
อ๋อแต่เห็นว่าตอนมามาแบบว่าตอนมาซ้อมเมื่อกี้ซ้อมร้องมีจังหวะด้วยน้อยน้อยน้อยอะไรสักอย่างนะเอ่
ใช
อเอาคำ
ค่ะ
มีความเป็นไทย
ว่าน้อยมาแบบทำเป็นดนตรีไทยไปเลยอย่างนี้เนาะเออเก๋เก๋นะฮะ
อ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs>
แล้วแบบพอมาเพลงนี้มาเป็นเพลงแบบช้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างถนัดกันอยู่แล้วนี่
เอ่อจริงๆก็อืมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบว่าสร้างความแตกต่างระหว่างเพลงแรกค่ะเพราะว่าเพลงแรกเนี่ยเราก็แบบเต้นเต้นเนอะแบบว่าเต้นแบบสุดๆเลยเพลงเนี้ยเราก็เลยอยากเสิร์ฟความสบายๆให้กับแฟนๆบ้าง
อืมอืมอืม
แต่ก็
จะได้แบบ
เออ
มีเต้น
ฟังง่ายแต่ก็ยังมีเต้นอยู่แต่ว่าจะเป็นท่าที่แบบง่ายๆ
มีเต้นอยู่
อ๋อเรื่อยๆไป
บ้างค่ะใช่เรื่อยๆไป
เออแล้วดูจากสไตล์การแต่งตัวกลายมาเป็นเหมือนคู่ดูโออะอารมณ์แบบสองสาวคู่ดูโออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
feel นั้น feel นั้น
แล้วแบบการร้องนี่เขาผัดกันร้องนะเหมือนแบบประสานสอดเสียงกันรับกันส่งกันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงแบบความยากง่ายของเพลงนี้พอมาแนวนี้
ใช่ ค่ะ
อืมเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องตามกันยากมากค่ะตอนห้องอัดเราเน้นแบบความสบายแล้วก็ร้องตามกันง่ายค่ะแฟนๆจะได้มาร้องตามพวกเราแล้วไม่กระหืดกระหอบเหมือนเพลงติ่งค่ะ
อ่าอ่าอ่า ติ่งนี่แบบว่า วิ่งตามร้องวิ่งตามกันอ่ะเออนะฮะปล่อย
โยกไปด้วยโยกไปด้วย
เอ็ม วี ออกมาแล้วด้วย
ปล่อยแล้วค่ะ
ปล่อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง feedback
ก็ feedback ผลตอบรับค่อนข้างออกมาดีมากๆเลยค่ะ ก็แฟนๆ ของเราก็เริ่มจะส่งการบ้านกันแล้วว่าแบบว่าเต้นลง TikTok ใช่
challenge challenge เออ
เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่ม
เดี๋ยวก่อนเขาคิดท่าใหม่เองหรือเขาทำตามท่าเรา
เริ่มแล้ว
ทำ
ทำตาม
เอ
ตามค่ะ
ท่าเราค่ะ
อนะก็เริ่มเล่นกันแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอางี้เชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากเห็นแล้วว่าเพลงเป็นยังไงแล้วเขามีลีลายังไงกันบ้างเผื่อจะได้จำท่าพร้อมไหมฮะเช้านี้
พร้อมมาก
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเตรียมตัวกันสักครู่ฮะ
ค่ะ
ว้าว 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 หน่อยนี่หน่อยแล้วเธอบอกจะมาเจอเธอก็ไม่มา
หน่อยนี่หน่อยแล้วนะไม่โทรมาหาเหมือนเดิมทุกวัน
หน่อยนี่หน่อยแล้วเนี่ยแชทไปจนเพลียก็ไม่เคยอ่าน
หน่อยนี่หน่อยแล้วฉันเธอคงรำคาญกันแล้วใช่ไหม
โอ้ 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 หน่อยนี่หน่อยแล้วเธอบอกจะมาเจอเธอก็ไม่มา
หน่อยนี่หน่อยแล้วนะไม่โทรมาหาเหมือนเดิมทุกวัน
หน่อยนี่หน่อยแล้วเนี่ยแชทไปจนเพลียก็ไม่เคยอ่าน
หน่อยนี่หน่อยแล้วฉันเธอคงรำคาญกันแล้วใช่ไหม
คนที่เป็นแฟนเธอคิดถึงเธอทุกทุกวันทำไมใจร้ายกับฉันคนที่รักเธอหรือว่าเธอ
มีคนใหม่ มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง
มีคนน้อยใจแล้วหนึ่ง
ก็คนเคยรักเคยซึ้งมาทำบึ้งตึงมาเงียบไป มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง
เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย
อีกคนก็ไม่ใส่ใจ
ใจคงต้องร้องไห้คนเดียวแล้วหนึ่ง โอ้ โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็บอกกันถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันน้อย
ถ้าเธอไม่รักก็บอกกัน ถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันเสียใจ น้อยนี่น้อยเหลือเกินเวลาเธอเดินก็เดินหนีห่าง
น้อยนี่น้อยเสียจังเธอไม่ได้ห่วงไม่ห่วงยังเคย
น้อยนี่น้อยจนฉันไม่ค่อยได้ยินเธอบอกรักเลย
น้อยนี่น้อยใจเอ้ยคนเคยคุ้นเคยละเลยหัวใจ คนที่เป็นแฟนเธอคิดถึงเธอทุกทุกวันทำไมใจร้ายกับฉันคนที่รักเธอ
หรือว่าเธอ มีคนใหม่ มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง
มีคนน้อยใจแล้วหนึ่ง
ก็คนเคยรักเคยซึ้งมาทำบึ้งตึงมาเงียบไป มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง
เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย
อีกคนก็ไม่ใส่ใจ
ใจคงต้องร้องไห้คนเดียวแล้วหนึ่ง
โอ้ โอ้
ถ้าเธอไม่รักก็บอกกันถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพัน
หลอกกันว่าเธอยังรักมันน้อย ถ้าเธอไม่รักก็บอกกัน ถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันเสียใจ โอ้ โอ้ หลอกกันว่าเธอยังรักมันเสียใจ
โอ้โห
ว้าว
นี่ไงเดี๋ยวพี่เก็บไมค์ให้ครับ
มีคนเสียใจแล้วหนึ่งนะฮะ
อ่า จะบอกว่าคือมันเหมือนเป็นเพลงป๊อปใสๆ แต่มันมีความแบบมีเอกลักษณ์ของ New Country อยู่อะคือเป็นความเป็นลูกทุ่งอะด้วยสำเนียงเสียงของเราด้วยด้วยการร้องเอื้อนเอ่ยด้วยมันเลยทำให้ดูแบบว่า mix and match มาแบบลงตัวมากเลยอะใช่ไหม
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักนะ
เออเพราะฟังดนตรีคือแบบเป็นป๊อปใสๆเลยนะเออ
แต่ก็ฟังไว้เพลินๆเหมือนกันนะฮะ
เออเสียใจแล้วหนึ่ง มันเหมือนแบบอารมณ์ตัดพ้อมากกว่าเนอะ
ใช่
ใช่
เออ
ค่ะเป็น feel แบบ
ค่ะ
เออดูตัดพ้ออะไรตัดพ้ออีกฝ่ายแบบงอนเว้ยอะไรอย่างนี้
ตัดพ้อหน่อยๆอะไรอย่างนี้ นะ
เออ
ใช่
ถึงว่าไม่แปลกใจเลยว่าแฟนๆถึงชอบ
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ นี่เอาจริงๆดูเป็นแบบดูโอได้เลยนะ
อ่ะก็ไปติดตามเอ็มวี กันได้ อยากเห็นอยากเห็น เอ็ม วี เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปดูเต็มๆนะฮะแบบมีความแบบน่ารักน่ารัก
ฝากด้วยค่ะ
เออ
ฝากด้วย
เออ
คนอาจจะเอาเพลงนี้ไปแบบไปให้อีกคนนึงเยอะไปไปใช้งานแบบไปแบบบอกเขาหน่อยละกัน
ค่ะ ใช
ชอ่บแบบคิดเองว่าเออเขาไม่สนใจไม่โทรหายนะ เอาเพลงเปิดให้ฟังซะเลยส่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ส่งไปเลยค่ะ
<laughs> อ่านะฮะอ่ะให้ฝากผลงานกันหน่อยจ้าสองสาว
ค่ะ ก็ฝากผลงานเพลงใหม่พวกเราด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ามีคนเสียใจแล้วหนึ่งค่ะ
เสียใจแล้วหนึ่ง
สามารถรับชมได้ที่
เออ
สามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube Grammy Gold Official ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ แล้วก็ฝากเพลงติ่งค่ะนะคะ
อ่า
Stand by รอรบกวนเอ็นดู
อ่า
อ่ะ
เฉือนใจ
เฉือนใจ
เอ
ของพวกเรา
ทั้ง
อ
New Country ด้วยนะค
ค่ายเลยนะฮะฝากทั้งค่าย
อ่ามาคร
ะ
เลย
บเลยทักทีม New Country เลย เออ
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่ไม่เอาหนุ่มๆมาร้องเพลงนี้เราบ้างอะ
ก็
บังคับให้ร้องไปแล้ว
มีเขามี
ต้องนะ
ค่ะใน TikTok
มีร้องแล้วค่ะใน
ต้องนะมีแล้วใช่ไหม
ค่ะใน TikTok ใช่ค่ะ
งานไง
เออ ไม่พอพอได้ยินได้ยินแบบสำเนียงแนวแนวแบบร้องเนี่ยนึกถึงหน้าใครลอยมารู้ไหมกีตาร์ <laughs> เออ นะฮะ อ่ะ แต่ก่อนจะจบ challenge นิดนึง
มี
ได้
เชิญชวนเออยังไงเอ่ยท่อนไหนท่อนไหนเนี่ยโชว์หน่อยอ่ะ
challenge ด้วยใช่ไหมต้องยังไง challenge ที่ไหน TikTok ยังไงบ้าง
challenge นะคะ ก็
ก็จะเป็นท่อน
จะเต้น อ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูร้องให้
โอเค
<laughs>
แล้วพี่กีเป็นเป็นแดนเซอร์
อ่า
โอเคได้
อ่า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 
มีคนเสียใจ
ตบไหล่ค่ะ ชี้
แล้ว
เลขหนึ่ง
หนึ่ง มีคน
หัวใจ คว่ำลง
น้อยใจแล้วหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ก็คนเคยรักเคยซึ้งมาทำมันต้องมาเงียบไป
จับอกค่ะ ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ปิดปาก ปิดปาก ซ้ำค่ะ
มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง
ชี้ชี้
เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย
จับอกค่ะ
อีกคนก็ไม่ใส่ใจคงต้องร้องไห้
ร้องไห้สามครั้งค่ะ
คนเดียวแล้วหนึ่ง
เอ
เออ
อท่าง่าย แต่พี่จำไม่ทัน <laughs>
เสียใจแล้วหนึ่ง
เออจะจำได้หนึ่งเออ
อ่ะ ก็ไปทำ challenge กันได
ครับเอ้อ challenge กันได้นะฮะ
นะฮะบางทีก็อาจจะไม่ถนัดเต้นแล้วก็เสียใจก็ทำเสียใจคอกับเพลงไปได้
ได
แป๊บๆ
นะ
้
น้ำตาไหลจริงจากคนไปเล่น
ฮะหลากหลายรูปแบบ
challenge เปิดเพลงคราวน้ำตาไหลพรากอะไรอย่างงี้
ทำได้หลายๆรูปแบบแล้วแต่ create ของแต่ละคนนะฮะก็ติดแฮชแท็กด้วยใช่ไหมฮะแฮชแท็กอะไร
เออ
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง challenge ค่
มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง challenge ค่ะ
อ่า
ะ
อ่า
ก็ใน TikTok นะฮะก็ไปร่วมสนุกกับน้องๆกันได้นะฮะ
ติดตามกันได้นะเพลงน่ารักแบบฟังสบายๆจริงไม่ต้องแบบว่าอกหักรักคุดฟังมันก็สบายอ่ะเนอะแบบฟังเพลงชิลๆอย่างนี้นะฮะติดตามกันได้มีคนเสียใจแล้วหนึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับกิ๊กกับแมสซีนะคะ
อืม เออ ขอบคุณนะคะ